ขอบคุณทุกคนนะครับผมยังสุดท้ายนี้มีอีกเพลงหนึ่งนะครับ นะฮะก็ intro เลยครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ จริงๆเรา เตรียมเซอร์ไพรส์มา เยอะมากนะครับแต่ด้วย ข้อจำกัดของเวลานะครับผมก็อาจจะต้องเลือกบางส่วนนะครับ แต่ถึงยังไงก็ตามนะครับ ทุกสิ่งที่ทีทำในวันนี้นะ เป็นสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อนเลย ไม่ว่าจะเป็นการ beatbox โชว์จริงๆจังๆนะครับหรือว่าจะเป็นการเต้น ฮิปฮอป หรือแม้จะเป็นการเล่นมายากลก็ตามจริงๆเตรียมมุกมาเยอะมากนะครับเราก็ค่อยคัดเลือกมา จริงๆอยากจะบอกว่าทุกสิ่งที่ทำเนี่ย ที่ฝึกมาทุกวันเนี่ยอยากจะให้ทุกคนได้มีความสุขได้สนุกกันนะครับก็เลย เตรียมมา ก็ ตั้งใจมากเลยนะครับอยากให้ทุกคนมีความสุขในวันนี้นะครับผม ยังไงขอเสียง ขอเสียงกรี๊ดเป็นกำลังใจนะครับ ชีวิตที่ผ่านเลยวัยแห่งความฝัน วันที่ผ่านมาไร้จุดหมาย ฉันเรียนรู้เพื่ออยู่เพียงตัวและจริงใจ เป็นมิตรแท้ที่ดีต่อกัน แม้ชีวิตพันผ่านคืนวันอันเปลี่ยวเหงา ตัวเป็นของเราใจของใคร มีชีวิตเพื่อสู้คืนวันนั้นโหดร้าย วันที่ตัวกับใจไม่ตรงกัน คืนนั้นคืนไหน ใจพาตัวคืนและวันอันน่ากลัวตัวแพ้ใจ ท่ามกลางแสงสี สีวิไล อาจลงทางไปไม่ยากเย็น คืนนั้นคืนไหนใจพาฝันคืนและวันฝันไป ลอยลิ้นโลก ดังนกน้อยลิ้วลงลอยแรมลมโบก พออับชอบตกลงกลางทะเลใจ ทุกชี วิตดิ้นรนค้นหาแต่จุดหมาย ใจในร่างกายกลับไม่เจอ ทุกที่กระสังเพราะใจนั้นพร่ำเพ้อ หาหัวใจให้เจอก็เป็นสุข ขอดูมือสวยๆทุกคนหน่อยครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกบ้านที่มาเลยนะครับผมนะฮะ มาเป็นกำลังใจให้ทีวันนี้นะครับ คืนนั้นคืนไหนใจพาตัวคืนละวันนั้นน่ากลัวตัวแพ้ใจ ท่ามกลางแสงสี สีวิไล อาจหลงทางไปไม่ยากเย็น คืนนั้นคืนไหนใจพาฝัน คืนละวันฝันไปไกลลิบโลก ดังนกน้อยลิ้วล่องลอยแรงลมโบก พออับโชคตกลงกลางทะเลใจ แม้ชีวิตได้ผ่านคืนวันแห่งความฝัน วันที่ผ่านมาไร้จุดหมาย ฉันเรียนรู้เพื่ออยู่เพียงตัวและจิตใจ เป็นมิตรแท้ที่ดีต่อกันขอบคุณครับ ฉันเรียนรู้เพื่ออยู่เพียงตัวและจิตใจ เป็นมิตรแท้ที่ดีตลอดกาล ขอบคุณทุกคนจริงๆเลยนะครับ วันนี้ นะฮะ อันนี้จบแล้วแหละ <laughs> จริงๆเตรียมมาเยอะนะครับแต่ว่าเวลามันจำกัดจริงๆนะฮะเราเล่นได้ เท่านี้แหละเพราะว่ามันต้อง เขาจำกัดไว้นะครับผมก็ยังไงก็มีคราวหน้าไม่ต้องห่วงซ้อมเผื่อไว้แล้วนะฮะ เดี๋ยวคราวหน้ามี อยากได้ซึ้งๆใช่ไหมล่ะ คราวนี้เน้นหนุกหนานหน่อยนะฮะ